นี้คือกำแพงครับ มันคือกำแพงครับที่เราแบบไม่อยากผ่านไปครับไอ้นี่คือกำแพงครับไอทีกำแพงของสำหรับบางคนครับ แต่ ให้มองย้อนกลับไปครับ ครูเปรียบเหมือนอะไรครับ เปรียบเสมือน เรือ บางคนบอกครูเปรียบเหมือนเรือจ้างครับถือว่าข้างล่างเป็นแม่น้ำครับ เราต้องแจวเรือทุกทุกเทอมเลยนะครับ แจวไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้ามองกลับกันครับ เราเพียงแค่ เอาไอทีครับมาสร้างสะพานข้ามแม่น้ำนะ อาจจะเหนื่อยตอนแรกครับ แต่ไม่ได้เหนื่อยคนเดียวนะ คุณออกแบบ ช่างอย่างผมเนี่ย ช่างที่ต้องทำงานด้านอิฐเนี่ยจะเป็นคนทำให้ครับ แต่คุณช่วยออกแบบหน่อยว่าจะเดินทางไปทางไหน ช่วยแบบหน่อยว่าจะเอาปูพื้นด้วยอะไรจะเล่นสกีใช่ไหมหรือจะทำอะไรเป็นถนนลาดยางก็แล้วแต่ครับ คุณเหนื่อยแค่ออกแบบครับ ผมจะเหนื่อย เป็นช่างเองครับ เพื่อให้เราสร้างสะพานได้สะพานอาจจะวิ่งไปไม่ถึงฝั่งหรอกแต่อย่างน้อยมันก็ร่นระยะทางเราครับ อย่างน้อยเราก็เหนื่อยน้อยลงนะครับ ก็คือทำครั้งเดียวเหนื่อยครั้งเดียวนะครับ ก็เอาไอเดียนี้นะครับ ผมคิดว่าไอทีจะทำให้เราสบายขึ้น ไม่ใช่ทำให้เราลำบากขึ้น อย่าแต่ว่ามันก็แล้วแต่คนจะคิดนะครับ เพราะว่าบล็อกก็คือกำแพงแต่บล็อกก็สามารถเอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ดีใจมากครับที่ได้มาร่วมคุยนะ COP นะครับ ไม่นึกว่าจะสนุกขนาดนี้นะครับ สนุกมากเลยครับ เพราะว่า ตอนแรกผมแบบโคตรเครียดเลยอ่ะแบบอุ้ยต้องมา present อะไรก็ไม่รู้นะครับ อยู่ข้างหน้านี้ครับ พอได้เต้นรำหน่อยนะครับ ผมก็เริ่มหายง่วงนะครับ ก็เต็มที่นะครับ ก็ขอโทษด้วยที่ ท่านอาจารย์สมบูรณ์ไม่มา แต่ถึงท่านมาครับท่านก็ไม่ขึ้นครับ เพราะเราจะโชว์สิ่งที่เรียกว่า IT เรียนที่ไหนก็ได้ ยังไงก็ได้ ได้ความรู้ไม่ได้ความรู้ ไปเจอกันที่community ของเรา อย่าลืมนะครับอุตสาหธรรมนะครับ โอเคครับ ก็เท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ พูดได้คำเดียวว่าสุดยอดนะคะ แล้วก็ฝากน้องหม่อนนิดนึงนะคะ ขอให้มีคอปเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญอยู่ในตรงนี้ด้วยนะคะขอให้เกิดบล็อกตรงนี้ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ ในฐานะที่โง่เรื่องไอทีแต่ว่าต้องขอขอบคุณน้องหม่อนนะคะ ที่ทำให้เราได้เรียนรู้นะคะค่ะ ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สุนันท์ บุตรศาสตร์กรุณากล่าวขอบคุณนะคะ และก็มอบของที่ระลึกให้ท่านวิทยากรค่ะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณวิทยากรหรือน้องหม่อนเนาะจริงๆแล้วต้องเป็นลูกหม่อนนะคะคงไม่ใช่น้องแล้วนะคะก็สำหรับ ตัว แม่เองเนาะเนี่ยก็ถือว่าเป็นแม่ได้แล้วนะคะก็รู้สึกว่าได้รับความรู้เพิ่มขึ้นอย่างมากนะคะแล้วก็อาจจะคงจะต้องไป ขอคุยนะคะหรืออาจจะไปเลี้ยงข้าวกันสักมื้อหนึ่งเพื่อที่จะมาทำกิจกรรมที่เกิดไอทีขึ้นเพราะเราก็เหมือนกันคือไม่มีเวลาให้กับนักศึกษานะคะแล้วก็ในที่นี้ก็ขอกราบเชิญชวนสมาชิกขอบในวันนี้ทุกคนปรบมือแสดงความขอบคุณท่านวิทยากรอีกครั้ง
ฝากให้คุณพ่อด้วยนะคะ ค่ะอาหารกลางวันวันนี้เราจะพบกันที่ซุ้มด้านล่างนะคะเป็นห้องอาหารจากสวนอาหารค่ะข้างห้องสมุดค่ะ